ความเดิมตอนที่แล้วประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นได้มีการก่ออาชญากรรมที่ตำรวจธรรมดาไม่สามารถจับกุมได้ นายกไทยในสมัยนั้นก็เลยต้องใช้ไม้ตายสุดท้าย ซึ่งนั่นก็คือแผนการ V หนึ่งเดือนหลังจากนั้นวาเลนไทน์ได้รับบัตรเชิญปริศนาจากตำรวจสองคนนี้ ให้ไปยังสถานที่หนึ่ง และเรื่องแปลกๆก็ได้เกิดขึ้นเมื่อวาเลนไทน์พยายามจะบอกเรื่องบัตรเชิญนี้กับคนอื่น ทุกๆ ครั้งที่พยายามพูดเกี่ยวกับบัตรเชิญนี้จิตของวาเลนไทน์จะโดนดึงมาในสถานที่ที่หนึ่ง เลยทำให้วาเลนไทน์ไม่สามารถบอกเรื่องบัตรเชิญนี้กับคนอื่นได้ และตอนนี้วาเลนไทน์ก็ได้มาตามบัตรเชิญนั่นจนมาถึงที่นี่ ทันใดที่วาเลนไทน์เอามือไปแตะไว้ที่เครื่องสแกนรอยนิ้วมือนี้ เครื่องได้ทำการตั้งชื่อ codename ให้วาเลนไทน์ นั่นก็คือ V สิบ ให้ฉันเดานะ เธอคงจะเป็นคนที่ส่งบัตรเชิญมาใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันนะ บางทีจะเป็นสองคนข้างหลังนายก็ได้
เดเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มีสองคนอยู่ข้างหลังฉันเด้อ เดี๋ยวนะ แล้วพวกนายสองคนมาตอนไหนกันนะ เอาหน้าพวกเราสองคนก็โดนเชิญมาเหมือนกันนะ แล้วเราก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เอง แล้วไหนๆเราก็มาทางเดียวกันแล้ว เราควรไปด้วยกันนะ แล้วพวกนายแต่ละคนเนี่ยได้เลขอะไรกันบ้าง เลขเหรอ ก็หมายถึงตัวเลข codename ไง อ้อเลขนั้นฉันได้เลขสิบ ฉันได้เลขสิบเอ็ดนะ
ฉันได้เก้านะ เอิมแล้วเธอคนนั้นล่ะ
อ้อเธอได้เลขสิบสองนะ เธอไม่ค่อยพูดกับคนอื่นเท่าไหร่แล้วนะ อะไรโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ดีนี่พี่ชายของนายเองนะ ฉันแค่มีงานให้นายทำนิดหน่อยนะ อุ๊กโทษทีนะตอนนี้ไม่ว่างนะ โทรมาทีหลังแล้วกัน บาย ให้ตายเถอะฉันเป็นน้องชายที่ไม่ได้เรื่องซะจริง อ๋อใช่ ฉันยังมีน้องสาวอยู่นี่นา หวังว่าจะขอให้เธอมาช่วยได้นะ ฮัลโหล ฉันต้องการให้เธอ
มาถ้าอยากให้ช่วยแล้วก็ลองติดต่อน้องดูสิ ตอนนี้ฉันไม่ว่างนะ
ฉันติดต่อแล้วนะเด็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าครอบครัวของฉันแต่ละคนจะมีประโยชน์อะไรเยี่ยงนี้ ห้านาทีต่อมา อืม ทางนี่มันยาวนะ ใช่ทางนี่มันโคตรยาวเลย เฮ้ยน่าเบื่อใช่ไหม ว่าแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคริสตศักราชสองพันสิบเจ็ด ไม่ใช่วัน April Fool Day นี่นะ แล้วทางนี้จะพาเราไปไหนเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าทางนี้จะพาเราไปไหนนะ แต่ฉันขอถามนายอย่างหนึ่ง นายพอจะรู้จักยาพิษที่ทำให้เราขยับไม่ได้เมื่อจะพูดอะไรบางอย่างไหม ฉันเคยได้ยินหรืออ่านผ่านๆอยู่นะ ว่ากันว่ายาพิษนี้สร้างมาเพื่อไม่พูดความลับออกไปนะ นิยมใช้ในหน่วยงานลับแบบนี้ แล้วนายจะมาพูดเรื่องยาพิษทำไมอ๋อหรือว่านายจะโดนมาเหมือนกันอ๋อและยาพิษนั้นอาจจะทำให้เห็นภาพหลอนนิดหน่อยด้วยแหละ โอ้เชตรงตามคุณสมบัติที่ฉันโดนทุกประการเป๊ะเลย แต่นายพูดแบบนั้นแสดงว่านายก็โดนมาแล้วใช่ไหม ก็นะ
พูดถึงและยาพิษที่มีคุณสมบัติแปลกปลอมขนาดนั้น ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าจะมียาแบบนั้นอยู่บนโลกด้วยเนี่ย ถ้าฉันไม่โดนมากับตัวแล้วก็ฉันคงคิดว่าพวกนายสองคนบ้าไปแล้ว
เดเดี๋ยวสิ นั่นแสดงว่าทุกคนที่โดนมาเชิญนั่นก็โดนยาพิษตัวนี้ไปด้วยสิ นี่พวกเรากำลังไปหาหน่วยงานลับอะไรอยู่เนี่ย มีการตั้ง code name หน้าห้องแบบนั้น ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ และคิดว่าใครอยู่เบื้องหลังพวกนี้ล่ะ รัฐบาลอย่างนั้นเหรอ อย่างน้อยรัฐบาลรุ่นนี้ก็น่าจะดีกว่ารัฐบาลรุ่น สองพันยี่สิบ แล้วกัน
เอ็มทุกคนพวกเราถึงแล้วล่ะ